สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีเมษค่ะในช่วงของวันที่17ไปจนถึงวันที่31กรกฎาคมปีพุทธศักราช2565ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าในช่วงระยะเวลานี้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ควรจะเป็นเช่นไรนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ในเดือนกรกฎาคมปี 65 นี้นะคะจุดเด่นๆมากๆเลยก็คือที่ดาวมฤตยูดวงนี้ค่ะในวันที่7กรกฎาคมนะคะเขาก็มีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะปกติเขาจะทับที่ลัคนาของท่านเป็นระยะเวลาถึง7ปีแต่ณวันที่7นี้เขาก็จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงินของท่านนะคะและก็อยู่ตรงนี้ประมาณ7ปีเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นค่ะในตรงจุดนี้ก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการเงินของท่านเป็นอันดับแรกเลยนะคะในเมื่อดาวมฤตยูนะคะโคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินเช่นนี้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีเมษนะคะจะมีวิธีการหาเงินในแบบฉบับที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นไปได้ในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะอาจจะมีวิธีการใหม่ๆมีงานใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆที่แปลกไปจากเดิมหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมากๆเลยนะคะถ้าในพื้นดวงเดิมของท่านใดนะคะดาวมฤตยูดวงนี้ให้คุณแก่ท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็สามารถนะคะที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียวนะคะ และเราก็มาดูนะคะในช่วงของวันที่17ถึงวันที่31กรกฎาคมนี้จะเห็นได้ว่าดาวประจำเรือนการเงินของท่านก็โคจรไปได้ดีนะคะไม่เสียเลยค่ะอยู่ในภพเรือนที่ดีเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าการเงินของท่านนะคะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอเข้ามาเรื่อยๆนะคะไม่ได้ฝืดเคืองอะไรเลยนะคะมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เมื่อเราพูดถึงการเงินสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรจะละเลยก็คือในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมนะคะมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆหรือในช่วงระยะเวลานี้บางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะได้สิ่งของอันมีค่าที่ทำให้ท่านมีความรู้สึกสุขใจประทับใจก็เป็นไปได้ค่ะ เราก็มาดูนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็มีเกณฑ์นะคะจะได้โชคได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเช่นเดียวกันค่ะภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็โคจรไปได้ตำแหน่งนะคะมหาจักรนะคะ เด่นดีมากๆเลยค่ะและก็อยู่ร่วมกับดาวพระพุธเช่นนี้นะคะก็แสดงว่าท่านผู้ชมมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายและดาวการเงินนะคะก็โคจรไปเด่นไปดีอย่างที่เจลาพยากรณ์ตั้งแต่ต้นๆแล้วเราก็มาดูที่ภพโชคลาภของท่านนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ดาวประจำเรือนของภพโชคลาภก็โคจรไปทับที่ลัคนาของท่าน และก็ได้ตำแหน่งเทวีโชค ดาวพระราหูดวงนี้นะคะ ความหมายของเขาก็หมายถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย การพนันขันต่อด้วยนะคะ ในเมื่อดาวดวงนี้โคจรมาทับลัคนาของท่าน และอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ1ปีครึ่ง ถือว่าชาวลัคนาราศีเมษนะคะ โชคดีมากๆนะคะ ถ้าในพื้นดวงเดิมของท่าน ดาวพระราหูดวงนี้เด่นนะคะ ท่านก็มักมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภจากตรงจุดนี้บ่อยๆ เช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณในตรงจุดนี้ให้มากๆด้วยนะคะ และชาวลัคนาราศีเมษก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดค่ะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดนะคะ ส่วนถ้าท่านใดค่ะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร ก็สามารถนะคะส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดมานะคะ ก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของการงานเลยค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะ เป็นดาวประจำเรือนการงานโคจรมาได้เด่นมาได้ดีนะคะ มาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมปี 63 แล้วค่ะ และดาวดวงนี้นะคะ ณ ปัจจุบันก็ยังอยู่ในตรงจุดนี้และก็ยังอยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงประมาณต้นปี 66 ค่ะ อย่างไรก็ตามในเมื่อดาวการเงินนะคะ โคจรไปได้เด่นไปได้ดีการงานในช่วงระยะเวลานี้ของท่านก็ย่อมที่จะดีตามไปด้วยนะคะ และในช่วงระยะเวลานี้จะเห็นได้ว่าจะมีดาวพระอาทิตย์นะคะส่องแสงนะคะ เล็งไปที่ดาวการงานของท่านรวมไปถึงดาวพระพุธด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะมีธุรกิจใหม่ๆเข้ามา มีงานใหม่เข้ามา บางท่านก็อาจจะได้งานใหม่ ในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ ท่านใดที่ตกงานนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ได้งานเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านนะคะ มีความอดทนค่ะ งานของท่านแต่ละชิ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นงานง่ายๆ จะต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ การเงินก็ดีนะคะ การงานก็เด่น ความรักล่ะคะเป็นเช่นไร ดาวพระศุกร์ค่ะ เป็นดาวประจำเรือนความรักความผูกพันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระศุกร์นี้นะคะ มีความหมายถึงคนรักของท่าน รวมไปถึงนะคะ หมายถึงการเงินของท่านด้วย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ โชคดีได้คนรักที่ดีนะคะ ท่านก็จะมีเกณฑ์การเงินที่ดี เพราะคนรักของท่านก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ บางท่านก็อาจจะขยันขันแข็งช่วยท่านทำมาหากินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ความรักก็หวานชื่นค่ะ จากคำพยากรณ์นะคะ ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับท่านค่ะ เป็นช่วงจุดสตาร์ทเริ่มแรกในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ของท่านในเรื่องของการเงินการงานรวมไปถึงความรักที่ดีด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยนำเอาลัคนาราศีเมษค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ